ต่อมาเป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกเช่นกันในทางการเมืองกรณีของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ซึ่งก็เป็นอดีตนายกหญิงจากกรณีที่ศาลนะคะ จากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องชดใช้ค่าเสียหายจากโครงการจำนำข้าวนะคะ ในจำนวนเงิน 10,000 ล้านบาทนะคะ เฉพาะส่วนที่เกิดขึ้นในขั้นตอนการระบายข้าว G2G ค่ะ ทีนี้คุณยิ่งทางฝั่งของทนายของคุณยิ่งลักษณ์ก็คือคุณนรวิทย์ล่าแหล่ง ซึ่งเป็นทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ทนายเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเตรียมที่จะยื่นหลักฐานใหม่ เกี่ยวกับเรื่องของ ขายข้าว 1.4 แสนล้านบาท คือทนายเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะบอกมายาวพอสมควรนะคะ แต่สรุปก็ประมาณว่าถ้าพูดถึงตามคำสั่งของกระทรวงการคลังที่ลงไว้เมื่อ 13 ตุลาคมเมื่อปี 59 ที่มีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์รับผิดในอัตรา20%ของจำนวนเงินนะคะ ก็อ้างว่าเป็นความเสียหายจากผลการขาดทุนในการดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวนั้น ในส่วนนี้ทั้งสองศาลเห็นตรงกันว่า คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานกคช.ก็ยังไม่ถึงขนาดที่จะเป็นการจงใจหรือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจึงไม่ต้องรับผิด แต่ว่าในส่วนที่แตกต่างและเพิ่มเข้ามาคือในส่วนของศาลปกครองสูงสุดที่ให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 10,000 กว่าล้านบาทเนี่ยระบุว่าเป็นความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตในขั้นตอนของการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G ค่ะ ด้วยความเคารพต่อคำพิพากษาของศาลปกครองในฐานะทนายความก็เลยมีข้อสังเกตนะคะว่า คำพิพากษาส่วนนี้ที่พิพากษาให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 10,000 กว่าล้านบาทนั้นเป็นการพิพากษาที่เกินคำขอหรือไม่ ที่ว่าเกินคำขอหรือไม่ก็ด้วยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทุจริตในขั้นตอนการระบายข้าวด้วยวิธีขายแบบรัฐ G2G นั้นไม่ได้ปรากฏเป็นฐานในการออกคำสั่งของกระทรวงคลัง แต่ถ้าพิจารณาตามคำสั่งเมื่อปี 59 ที่ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นก็ระบุได้ว่าถ้าหากทางราชการมีการระบายข้าวได้ในราคาที่สูงกว่าราคาที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีในโครงการรับจำนำข้าว คือถ้านำมาคำนวณเป็นมูลค่าคงเหลือเมื่อปี 57 ก็คือเดือนพฤษภาคมก็ให้นำมาหักคืนให้กับคุณยิ่งลักษณ์ได้ ซึ่งอันนี้ทนายบอกว่าอันนี้ทราบกันดีว่า 22 พฤษภาคมเมื่อปี 57 น่ะเป็นวันที่มีการรัฐประหารไงคะ ก็คือย้อนไปครบรอบเมื่อวานนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วก็มีข้าวคงเหลือในคลังหรือโกดังประมาณ 18.9 ล้านตัน และหากขายข้าวในราคาตลาดตามปกติก็จะได้ราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัม 25 บาท เพราะฉะนั้นทนายบอกว่าข้าว 18.9 ล้านตันน่ะถ้าขายได้ในราคากิโลกรัมละ 25 บาท อันนี้จะเป็นเงินไม่ต่ำกว่า 250,000 ล้านบาท ซึ่งถ้านำมาหักทอนกับค่าสินไหมทดแทน 10,000 กว่าล้านบาทตามคำพิพากษาของศาลน่ะ ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยทนายบอกว่าไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้ แต่ว่าน่าเสียดายที่รัฐบาลยุคก่อนในช่วงปี 58-62 เขานำข้าวดีไปจัดเกรดเป็น ABC ขายข้าวดีเป็นข้าวเน่า กิโลกรัมละ 3 บาท 5 บาทไงคะ แล้วก็แตกต่างจากเมื่อไม่นานมานี้ที่ท่านภูมิธรรมจำได้ไหมที่ชิมข้าวโชว์รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นน่ะก่อนหน้านี้ท่านภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ขายข้าวที่เก็บไว้โกดังสุรินทร์แม้จะเป็นข้าวที่เก็บมา 10 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสามารถขายได้กิโลกรัมละ 18 บาท ปัจจุบันก็ทราบว่า 18.9 ล้านตันนั้น ขายเสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วได้เงินไปเท่าไหร่ 140,000 กว่าล้านบาท ทีมทนายก็พยายามที่จะนำข้อเท็จจริงนี้แหละมาสู้ เข้าสู่สำนวนในคดีนี้ แต่ว่าไม่สามารถนำเข้าได้ เพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเขากำหนดวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้ว ซึ่งคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด จึงไม่มีข้อเท็จจริงในส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการขายข้าว 18.9 ล้านตันเนี่ยก็เป็นหลักฐานใหม่ที่จะนำไปสู่การขอให้ศาลปกครอง พิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดใหม่ได้ภายใน 90 วันตามมาตรา 75 และถ้าหากไปประกอบพิจารณาคดีใหม่หรือนำเงินที่ขายได้ไปหักทอนกับเงินจำนวน 10,000 กว่าล้านบาทตามคำพิพากษาแล้วเนี่ยก็จะทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นยุตินั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญแน่นอน ในส่วนนี้ทีมทนายจะดำเนินการยื่นต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองพิจารณาคดี พิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองใหม่ภายใน 90 วันนะคะตามมาตรา 75 ก็เพื่อให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้รับความเป็นธรรมทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายตามกระบวนการทางกฎหมายจนกว่าจะสิ้นกระแสความนี่ในส่วนของทนายฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ที่เขาจะยื่นหลักฐานเพิ่มจาก ที่เป็นข้าว 18.9 เนี่ยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะต่อมาฝั่งของเจ้าตัวก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะหลังจากมีเรื่องนี้ออกมา ข้อความของคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ 22 พฤษภาคมปีนี้เป็นวันครบรอบ 11 ปีรัฐประหารถือเป็นการยึดอำนาจอธิปไตยของประชาชนทั้งประเทศ และเป็นวันที่ศาลปกครองสูงสุดอ่านคำวินิจฉัยให้ดิฉันต้องชดใช้หนี้กว่า 10,000 ล้านบาทจากคดีระบายข้าวทั้งที่ดิฉันไม่ได้เป็นจำเลยคดีนี้ศาลปกครองกลางเคยวินิจฉัยว่าดิฉันไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายในกรณีนี้มาแล้วจากคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดวันนี้ทำให้ดิฉันต้องชดใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อความเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารที่ต้องมารับภาระหนี้ที่เกิดจากการระบายข้าวของฝ่ายปฏิบัติโดยที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านั้นแต่อย่างใด การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวแต่ละขั้นตอนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานและบุคลากรหลายฝ่าย มีลำดับขั้นการบังคับบัญชาตามระบบราชการก็ไม่ใช่เรื่องที่หัวหน้าฝ่ายบริหารจะไปก้าวก่ายแทรกแซงรายละเอียดได้ แต่ดิฉันกลับต้องรับผิดชอบกับความเสียหายเพียงลำพัง หากจะบอกว่าสิ่งนี้คือความเป็นธรรมก็เป็นเรื่องยากเย็นอย่างยิ่ง ที่ดิฉันจะเข้าใจและยอมรับได้ โพสต์ต่อนะคะว่าหนี้ 10,000 ล้านบาทชดใช้ทั้งชีวิตยังไงก็ไม่หมดค่ะ อีกทั้งข้าวที่เหลือในโกดัง 18.9 ล้านตัน ถูกขายในราคาต่ำกว่าที่ควรจะได้รับ คิดเป็นมูลค่าส่วนต่างนับ 100,000 ล้านบาท แต่ไม่ปรากฏความคืบหน้าการตรวจสอบ และหาคนรับผิดชอบไม่ได้จนตอนนี้ สิ่งที่ดิฉันจำต้องพบเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือยึดอำนาจ ยัดคดีอายัดทรัพย์ และเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องมาบังคับให้ใช้หนี้ ความรู้สึกแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คงไม่มีใครรู้ แต่ถึงกระนั้นดิฉันก็จะเรียกร้องต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในชีวิต จนถึงที่สุดตามกฎหมายที่พึงกระทำได้นะคะ ฝั่งของ นายกซึ่งมีสถานะนะคะเป็นหลานสาวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะ ก็คือนายกแพทองธารชินวัตรก็โพสต์ภาพผ่าน IG บน Instagram ของท่านนายกเอง เป็นภาพที่คู่กับคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งมีสถานะเป็นอาของท่านนายก พร้อมกับใส่เพลงฤดูที่แตกต่างนะคะ โดยมีเนื้อหาว่าอดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างเป็นเนื้อเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็ท่านนายกแพทองธารก็แชร์โพสต์ของพรรคเพื่อไทยในสตอรี่เพื่อให้กำลังใจในสถานะที่เขาเป็นอาหลานกันด้วย นี่เป็นภาพ IG ของท่านนายกนั่นเองนะคะ เห็นใจท่านยิ่งลักษณ์จริงๆ นี่เป็นข้อความจากทางบ้านนะคะ ต่อมาค่ะมีความเห็นจากเลขาธิการคณะก้าวหน้าก็คืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลในนามเลขาธิการคณะก้าวหน้า อาจารย์โพสต์ค่อนข้างที่จะยาวมากนะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์บอกว่าแสดงความไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด กรณีของคุณยิ่งลักษณ์นะคะ อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าในประเทศไทยเฉพาะนายกที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองและทางกฎหมาย คดีอาญาแพ่งปกครองรัฐธรรมนูญ ส่วนนายกรัฐมนตรีที่มาจากการก่อรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองและทางกฎหมายใดๆเลย เพราะใช้อำนาจนิรโทษกรรมตนเองและเขียนรัฐธรรมนูญแบบมาตรา 44 คุ้มครองการกระทำของตนเองไว้หมด เห็นว่ากรณีนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพราะความเสียหาย ที่มาจากการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเกิดจากระดับปฏิบัติในชั้นเจ้าหน้าที่ นายกไม่ได้ละเว้นการกระทำแต่ได้สั่งการให้ตรวจสอบติดตามแล้ว นายกไม่ได้จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงปล่อยให้ทุจริตและเสียหายเกิดขึ้น อยู่ห่างไกลและไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการกระทำหรือละเว้นการกระทำของนายก การนำความเสียหายจากการทุจริตการระบายข้าวแบบ G2G มาใช้เป็นหลักฐานในการกำหนดค่าสินไหมทดแทน เป็นการนำข้อเท็จจริงที่ไม่ได้เป็นมูลฐานในการออกคำสั่งของกระทรวงการคลังมาใช้พิจารณา อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยบอกว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน เป็นคำพิพากษาที่กลับคำพิพากษาชั้นปกครองชั้นต้น และมีความเห็นแย้งของตุลาการเสียงข้างน้อยในหลายประเด็น จึงมีความเห็นว่าเพื่อความโปร่งใสและประโยชน์ทางวิชาการ เพื่อให้สาธารณชนตรวจสอบการใช้อำนาจของศาลผ่านการพิจารณาให้เหตุผลประกอบคำพิพากษาได้ศาลปกครองสูงสุดควรเปิดเผยข้อมูล อย่างข้อแรกการพิจารณาในองค์คณะต้องวินิจฉัยและลงมติประเด็นใดบ้าง ข้อที่ 2 ตุลาการในองค์คณะลงมติในแต่ละประเด็นด้วยเสียงเท่าไหร่ ใครคือเสียงข้างมากข้างน้อย 3 มีประเด็นใดบ้างที่ให้ที่ประชุมใหญ่ของศาลสูงสุดชี้ขาด และข้อที่ 4 องค์ประชุมของที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดที่ชี้ขาดแต่ละประเด็นมีจำนวนเท่าไหร่ อาจารย์บอกด้วยนะคะว่าในตอนท้ายจนมาถึงตอนนี้ วันที่ตนไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองใดๆ และมีความเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกับเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้ที่นำโดยเพื่อไทย ประเด็นสำคัญหลายเรื่อง แต่ตนก็ยังคงยืนยันความเห็นทางกฎหมายในกรณีนี้แบบเดิม ขอยืนยันใช้เสรีภาพในความคิดและทางนักวิชาการ แสดงความไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดค่ะ นี่เป็น โพสต์ของอาจารย์ปิยบุตร ซึ่งอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยถ้าไปดูโพสต์ของอาจารย์อาจารย์จะโพสต์ยาวกว่านี้นะคะ อาจารย์จะระบุเรื่องของข้อกฎหมายเป็นข้อๆที่ยาวกว่านี้ แต่สรุปประมาณนี้ว่า ขอพูดในฐานะแสดงเสรีภาพในฐานะทางวิชาการ แสดงความไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองนั่นเองนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ แต่ในฝั่งที่เห็นแย้งนะคะ อย่างคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ซึ่งเป็นประธานไทยภักดี แล้วก็เป็นอดีตสสพิษณุโลกจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ แล้วเป็นคนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกในโครงการรับจำนำข้าวนี่แหละ แล้วก็การระบายข้าวนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณหมอวรงค์บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหยุดสร้างความสับสนให้ประชาชน หลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยกลับคำพิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ก็เคลื่อนไหวในสิ่งที่ทำให้ประชาชนสับสน คุณหมอวรงค์เนี่ยเขาก็สรุปออกมาเป็นข้อๆพร้อมกับคำตอบนะคะ อย่างเช่น คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกว่าต้องมารับภาระหนี้ที่เกิดจากการระบายข้าวของฝ่ายปฏิบัติโดยที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้อง คุณหมอก็บอกว่าคุณอย่าลืมว่าการระบายข้าวเป็นอำนาจเต็มของฝ่ายการเมือง พวกเราก็เตือนคุณในสภาว่ามีการทุจริต เอาหลักฐานต่างๆ เมื่อคุณทราบคุณก็ไม่สนใจ แล้วที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้กลับถูกกล่าวหาว่าเกิดความเสียหายต่อไปใครจะกล้าคิดนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน คำตอบของคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าศาลก็ไม่เคยห้ามการทำนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่ที่สำคัญคือห้ามโกง หรือประมาทเลินเล่อร้ายแรงจนนำไปสู่ความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และต่อมาที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการดำเนินโครงการแต่ละขั้นตอนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานและบุคลากรหลายฝ่าย มีลำดับขั้นการบังคับบัญชาตามระบบราชการ ก็ไม่ใช่เรื่องที่หัวหน้าฝ่ายบริหารจะไปก้าวก่ายแทรกแซงรายละเอียดได้ คำตอบก็คือเรื่องจำนำข้าวก็มีความเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายก็จริงการทุจริตในขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำศาลก็ยังบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์มอบหมายหน่วยงานอื่นดูแลแล้วจึงไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าการระบายข้าวแบบ G2G หลายฝ่ายก็เตือนคุณ คุณก็เพิกเฉยคุณจึงประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ ส่วนข้าวที่เหลือในโกดังใช่ไหมประเด็นเนี้ย 18.9 ล้านตันถูกขายในราคาต่ำกว่าที่ควรจะได้รับ คุณหมอวรงค์ก็บอกว่าคุณต้องยอมรับความจริงว่าข้าวที่ถูกขายในคลังมีข้าวเสื่อมสภาพข้าวเหลืองข้าวขึ้นลารวมทั้งมีนั่งร้านซุกอยู่ในกองข้าวทำให้ต้องขายข้าวเหล่านี้ออกไปราคาถูกมันคือบางส่วน ส่วนข้าว10 ปีที่พวกคุณอ้างว่าได้ราคาดีเพราะพวกคุณจัดฉากนั้นน่ะมีการจ้างเอกชนไปแต่งกองใหม่ให้ดูดีใครๆก็รู้เพราะมันมีข้าวเหลือไม่มากศาลท่านก็คิดเฉพาะการที่พวกคุณระบายข้าว G2G ไปให้พรรคพวกราคาถูกมากก็เป็น G2G เก๊หลายฝ่ายเตือนก็ไม่สนราคาข้าวที่ขาย G2G ก็ต่ำกว่าราคาตลาดมากคิดความเสียหายจากการขาย G2G 4 สัญญาทิ้งท้ายนะคะคุณหมอวรงค์ว่าดังนั้นคุณยิ่งลักษณ์และบริวารควรหยุดสร้างความสับสนแบบมั่วๆได้แล้วและควรจะเคารพคำตัดสินของศาลเคารพกฎหมายบ้านเมืองก็จะได้เดินหน้าต่อไปนะคะนี่ในส่วนของคุณหมอวรงค์นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ต่อมาในฝั่งของรัฐบาลนะคะอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ตนขอเรียนว่านโยบายนี้ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ทำนั้นคือความหวังดี และที่ผ่านมาพวกเรารู้สึกว่าท่านก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมโครงการนี้เป็นโครงการที่พี่น้องชาวนาได้ประโยชน์ค่ะก่อนหน้านี้ศาลก็มีการวินิจฉัยว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ภายหลังก็มีการวินิจฉัยตามที่ปรากฏเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าคุณยิ่งลักษณ์มีเจตนาดีต่อประเทศชาติแต่ว่าต้องมารับผลการตัดสินแบบนี้ก็ไม่สบายใจค่ะ ถามว่าพรรคเพื่อไทยมีการประเมินหรือไม่ว่าเรื่องนี้ต้องส่งผลกระทบต่อพรรคอย่างไร คุณประเสริฐนะคะก็บอกว่ายังไม่ได้ประเมินเพราะคำวินิจฉัยเพิ่งเกิดขึ้นวานนี้คงต้องมีการคุยกันก่อน เมื่อถามว่าจากเหตุการณ์นี้มองได้หรือไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะไม่ได้กลับไทยเร็วๆนี้คุณประเสริฐบอกว่าตนก็ไม่ทราบ ในการกลับหรือไม่กลับอันนี้ไม่ขอวิจารณ์นะคะอันนี้เป็นความเห็นจากคุณประเสริฐนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะคะซึ่งก็ อาจารย์ชูศักดิ์สิรินินเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์นะคะที่ต้องชดใช้เงินกว่าหมื่นล้านบาทว่าก่อนอื่นตนในฐานะที่ร่วมทำโครงการนี้ก็ต้องยอมรับว่าเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์แต่ตนมองว่ามีเรื่องที่พอจะอ้างความชอบธรรมได้บ้าง อย่างแรกคือศาลปกครองกลางก็เคยยกคำร้องการอายัดทรัพย์มันก็เป็นสิ่งยืนยันว่ายังมีศาลที่เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ควรที่จะรับผิดชอบ ขณะเดียวกันความเห็นของศาลปกครองสูงสุดนะคะเมื่อเข้าที่ประชุมใหญ่ก็ยังมีความเห็นแย้งแต่ในเมื่อศาลพิจารณาออกมาเป็นแบบนี้แล้วระบบของไทยก็ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเพียงแต่ว่าเรื่องที่ทนายเตรียมดำเนินการก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเพราะข้าวที่เป็นกรณีพิพาทหลังจากยึดอำนาจก็มีการอายัดข้าว ตรงนี้ไว้นะคะ เมื่อถามว่า <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เมื่อถามว่าส่วนของทางพรรคเพื่อไทยจะช่วยคุณยิ่งลักษณ์หรือไม่อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าท่านอดีตนายกก็มีทีมทนายความดูแลและผิดชอบอยู่แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยที่เป็นเจ้าของนโยบายนี้หากมีอะไรที่ช่วยได้ในทางคดีก็ไม่น่าจะขัดข้องอะไรนะคะอันนี้ในมุมของรัฐบาลนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ